สวัสดีครับ ผมไพบูลย์ Sales Engineer จากบริษัท Hitachi Sunway นะครับ วันนี้นะครับจะมาลองอัดวิดีโอนะครับวิธีการ warp เส้น curve นะครับจากบนระนาบนะครับไปบนชิ้นงาน สาม มิตินะครับก็คือชิ้นงานที่เป็นพวกผิว B surface นะครับผิวด้านนอกของชิ้นงานอันนี้เลยนะครับ โดยปกตินะครับลูกค้าบางที่อาจจะเจอเคยเจอนะครับ ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับส่งตัว pattern มาให้นะครับบนระนาบเลยนะครับเป็นไฟล์ AutoCAD บ้างนะครับเป็นนะครับรูปภาพบ้างเราต้องมาเขียนเส้นเองบ้างนะครับเส้น curve ส่วนมากเราเขียนบนนะฮะระนาบอยู่ละ แต่ลายเส้น curve บนระนาบเนี่ยนะครับตอนที่เราต้องการจะแปะนะครับลงบนผิวด้านนอกของชิ้นงานเนี่ยเราจะแปะยังไงนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำคำสั่งนะครับ ที่ชื่อว่านะครับ flattening and forming นะครับ flattening and forming นะครับ คำสั่ง flattening and forming นะครับมี option อยู่สองแบบก็คือ flattening นะครับการคลี่ให้อยู่บนระนาบนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ forming and reuse นะครับ flattening นะครับเป็นในส่วนของฟังก์ชันในการคลี่ออกมาให้อยู่บนระนาบก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ flattening เนี่ยมีประโยชน์อันอื่นด้วยนะฮะ ผมทำการเลือกผิวเฉพาะผิวด้านนอกนะครับถ้าเกิดเลือกทั้ง solid จะไม่ยอมนะฮะผมเลือกเฉพาะผิวด้านนอกที่ผมต้องการจะ warp เส้น curve ไป นะครับ ก็คือง่ายๆก็คือมันจะผิวที่มันจะยอมเนี่ยก็คือผิวที่มันมีโอกาสในการนะฮะขยะคลี่ออกมาเป็นระนาบได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นนะฮะลูกบอลทรงกลมอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ผ่าช่วยให้มันนะฮะ ต่อมา ผมเลือกจุดอ้างอิงนะครับผมอ้างอิงสักจุดหนึ่ง นะครับตรงนี้ แกน U นะครับแกน U ผมเลือกนะฮะอ้างอิงกับแกนนะฮะแกนของ ดับเบิลยู ซี เอส แกนหนึ่ง นะครับ ตอนนี้มันสร้างนะครับตัวผิว Surface ขึ้นมาละแต่ว่ามันยังไม่ได้อยู่บนระนาบนะครับกับเส้น curve ผมนะฮะเส้น curve ผมเนี่ยเขียนบน plane เอ็กซ์ วาย นะฮะ คราวนี้นะครับผมไปที่คำสั่งนะครับ specify C S I S นะครับ ใน specify C S I S เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกปรับตำแหน่งนะครับในการที่มันคลี่ออกมานะครับ ในรูปแบบต่างๆได้เลยนะครับผมเลือกหัวแกน Z นะครับ align ร่วมกับ นะครับ แซด ซี นะครับของ ดับเบิลยู ซี เอส นะครับแล้วก็โอเค อ่านะครับแล้วก็โอเคอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผิว surface ของผมเนี่ยอยู่บนระนาบเดียวกับเส้นละนะครับแล้วก็ผมเลือกโอเค อ่านะครับคราวนี้ step ต่อมานะครับก็คือการ warp เส้น curve กลับนะฮะแต่ถ้าเกิดใครมองเบื้องต้นเนี่ยนะครับไอ้ประโยชน์อันแรกเนี่ยนะครับสามารถนำไปใช้กับพวกงานที่เป็นสติกเกอร์นะครับหนังหุ้มตัวชิ้นงานก็ได้นะครับว่าหนังของเราต้องตัดประมาณไหนในการมาหุ้มตัวชิ้นงาน นะครับ อ่าคราวนี้นะครับเรามา warp กลับ นะครับ warp กลับเนี่ยนะครับผมใช้คำสั่งที่ชื่อว่า flattening and forming อันเดิมนะครับ คำสั่งนี้นะครับผมใช้ type ในรูปแบบที่สองนะฮะ step แรกเลยก็คือโปรแกรมจะให้เราเลือกนะครับ feature ที่เป็น flattening นะครับ ถ้าเกิดใครนะครับ remove parameter ก็จะไม่สามารถใช้คำสั่งนี้ต่อได้นะฮะ step ต่อมาก็คือนะครับผมเลือก reverse transformation ก็คือเส้น curve ที่มันอยู่ตรงไหนบนผิวก็แล้วแต่นะครับ ให้มันนะครับ warp กลับไปบนชิ้นงาน สาม ดี นะฮะ step ต่อมานะครับ เส้นผมเยอะ preview ผมเอาออกนิดนึงนะฮะจะได้ไม่ต้องโหลดนานนะครับ แล้วก็ transformation object นะครับ ผมก็เลือกเส้น curve นะครับของผมเป็น sketch ใช้เป็น feature curve นะฮะ feature curve แล้วก็ผมก็โอเคอ่านะครับเส้น curve นะครับก็จะถูก warp ไปพันนะครับอยู่บนตัวชิ้นงาน สาม ดี นะครับ step ต่อมาก็คือพวกลายนูนหรือลายเว้าต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องใช้ process manual ผสมช่วยสักนิดหนึ่งนะฮะอ่านะครับได้ละนะครับผมซ่อนนะครับ ผิวซ่อนเส้นออกนะฮะอันนี้ก็คือลายที่นะครับมันพันมาให้ละนะครับ ที่เหลือก็คือในส่วนของหน้าที่เราละนะครับ ในการที่จะนะครับไปทำให้นูนหรือให้เว้าต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำสั่งนะครับ ที่ใช้ได้ตั้งแต่เวอร์ชัน NX สิบเอ็ด นะครับ เพิ่มเติมนะครับก็คือถ้าเกิดใครสนใจตัวโปรแกรม NX นะครับ ก็สามารถที่จะโทรติดต่อหรือ inbox มาก็ได้นะครับ อันนี้ครับขอบคุณมากครับ